และความลับที่ผมจะบอกก็คือเขาไม่รีบกลับมาหรือเป็นเด็กที่น่ารักแบบเดิมก็เพราะว่าภาพจำที่พวกเขามี ที่พวกเขาเคยถูกกระทำหรือเขาเคยทำหรือเคยมีปัญหากับคุณแหละเพราะเขารู้ตัวว่าเขาไม่น่ารักอยู่ดี เขาไม่กล้าจะกลับมาเร็วเพราะเขากลัวว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะจะกลับมา มันเหมือนกับคำที่เราชอบใช้อ่ะเด็กเปลี่ยนแปลงได้แค่แป๊บเดียว อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คำนี้เราใช้ซึ่งมันอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงผมไม่ทราบ แต่คุณไม่คิดหรอกว่าเด็กอ่ะเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนแปลงไปแป๊บเดียวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าทั้งตัวพ่อแม่เองทั้งตัวเด็กเอง เราต่างคนต่างอาศัยอยู่ในความกลัว คำถามคือ ใครจะก้าวออกมาก่อนใครจะใช้ความกล้าของตัวเองก้าวออกมา เพื่อแสดงความรักของตัวเองที่มีให้กับอีกคนหนึ่งก่อน นั่นคือ สิ่งที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการที่คุณพ่อแม่จะกลับไปสร้างความสัมพันธ์กับกับลูกๆนะครับ